มีรถวิ่งผ่านในชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่นะครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับท่านผู้โดยสารที่ข้ามไปมาในชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่นะครับ โปรดระมัดระวังนะครับมีรถสินค้าวิ่งผ่านในชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่นะครับ
เจ็ดรถสินค้าขบวน 777 นะครับกำลังวิ่งผ่านสถานี Banpong วิ่งมาแบบสั้นๆนะครับ